ครับก็สวัสดีครับ หลุมนี้เป็นหลุมแรก แล้วก็หัวแรกของเราครับ ได้แล้วครับประมาณสัก เมตรห้าสิบนะครับ โอ้หัวใหญ่สวยๆตรงๆแบบนี้ อร่อยกันเลยแล้วครับทีเดียวนะครับ ดูสิครับ สุดยอดของความสวยเลยครับ สุดยอดหัวแรกของเราครับอ่ะไปดูกันนะว่าหัวต่อไปจะมีอีกไหมอ่านะครับโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับกว่าจะได้แต่ละหัวดูเสียมครับสองเมตรห้าสิบเหลืออยู่แค่นี้ครับ ครับสองเมตรห้าสิบเหลืออยู่ประมาณสัก อ่า น่าจะถึงสองเมตรพอดีนะครับ ขนาดเสียมนะครับคอมลึกครับ หลุมนี้คอเขาลึกนะครับ คอเขาอยู่นู่นครับนี่ครับ คอเขาอยู่ลึกนะครับมันก็เลยขุดลึกขุดยาวหน่อยนะครับไปครับ เหนื่อยถมหลุมกันครับไปแล้วครับ ครับนี่คือเครือเล็ก เถาของเขาเล็กๆครับจะมีเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เถาเล็กนะครับ อันนี้คือเถาใหญ่ของเขานะครับเนี่ยเนี่ย จะมีตาขึ้นอย่างนี้ครับ ครับ ตาของเขาจะมีอ่าเป็นตาขึ้นอย่างนี้อ่าอาจจะไม่ค่อยมีหนามนะครับอ่าครับ นี่คือเครือใหญ่ของเขานะครับนี่ครับอ่าส่วนเครือเล็กนี่ครับ เครือเล็ก แล้วก็นี่ใบของเขานะครับ เห็นไหมเนี่ยนี่ครับ นี่ใบของเขาครับ อ๋อไม่ไม่เห็นนี่ครับใบของเขานะครับ อ่า อันนี้เป็นใบอ่อนนะครับอาจจะใบเล็กหน่อย ใบใหญ่ๆยาวๆมันอยู่บนโน้นครับมันสูงครับหาไม่เห็นนะครับ อ่านี่ครับขุดแล้วเราก็ต้องถม อ่าให้เรียบร้อยนะครับเอาไว้อันนี้คือหัวเก่าของเขานะครับเนี่ย ก็ ถือว่า โอ้ กินความเหนื่อยไปพอดีครับไปครับไปดูหลุมจุ่มที่สองครับเดินไม่ไกลครับ จากที่เดิมมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับหลุมที่สองของเรานะครับ อันนี้เป็นเครือของเขานะครับ นี่ครับ เครือของเขานะครับ ต้องเอาออกให้ทั่วถึงก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเอาดินใส่แล้วจะมีที่วางดินจะไม่ทูนใบนะครับดูเขา เครือเขาขึ้นไปบนโน้นนะครับสูงๆนะครับ ไอ้นี่เครือนี้เครือใหญ่นะครับเนี่ย จะสู้กันต่อไปครับว่าจะได้ไหมนะครับ สำหรับเครือนี้ นี่ครับ ความใหญ่ความโตของเขานะครับ นี่เครือครับนี่ตาเขาจะมี ตาหลบเข้าไปข้างในอย่างนี้ครับ อันนี้จะมีหนามด้วยครับซึ่งซึ่งแก่มากก็เลยมีหนามครับ เหนื่อยไปครับสู้กันครับ ดูว่าจะเป็นยังไงครับ ครับดูหลุมที่สองครับเหลือประมาณ สิบห้าเซน เมตรสองเมตรห้าสิบนะครับดูครับ โอ้ยไม่ได้ความยาวเลยครับเพราะว่ามันหักครับ ต้องใช้เวลาในการขุดตั้งนานกว่าจะได้นะครับเพราะว่ามันหักมันหักมันต้องค่อย สับค่อยๆนี่มานะครับดูเรียบเละหมดเลยนะครับ หลุมที่สองวันนี้ทำไมเหนื่อยเลยบรรยากาศอบอ้าวครับ มันจะครึ้มก็ไม่ครึ้มมันจะแดดก็ไม่แดดมันอบอ้าวครับวันนี้นะครับ อ่า ถมครับถม แล้วไปหาหัวใหม่กันครับเครือใหม่กัน โอ้ไม่คุ้มเท่าไหร่วะเครือใหญ่ๆยาวๆแต่ว่าหัวยังไม่โตครับ เขากำลังดิ่งมันก็เลยยังไม่โตนะครับเอาไปครับ ได้แค่นี้เอาแค่นี้แล้วครับ สู้ๆนะครับมาดูหลุมที่สามของเราครับ ดูครับ เกือบจะสุดสองเมตรห้าสิบนะครับเหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าเซน ครับความลึกครับ เห็นไหมครับ ครับ ความลึกของเขานะครับ มาเทียบดูครับ ไม่สุดได้ซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันขาดนะครับอ่าเอาเลยให้หน่อยนึง นะครับ ถือว่าโอเคนะครับความยาว โอ้สุดยอดของความเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันเลยทีเดียวนะครับ ดูความยาวนะครับนี่แน่นะครับ สองเมตรห้าสิบ นี่ครับปลายมันนะครับที่เราสับโดนนะครับแล้วมันก็เละหมดแล้วเราก็เลยไม่เอาครับ ปลายสุดมันนะครับ ถือว่าธรรมดาครับไปครับ สู้ๆถมหลุม นี่ครับเครือของเขานะครับ นี่เราจะเห็นตาเขาเครืออย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ ตาพอที่จะเกิดยอดใหม่ ครับเนี่ย เครือเขานะครับ แล้วคอก็ยาวเลยครับ คอเขาอยู่นี่ครับ ไม่ใช่อยู่นี่ตามปกตินะครับอยู่ลึกลงไปโน่นครับ นี่ครับ นี่ ที่เห็นลากมาเนี่ยครับ คอของเขา อันนี้คือหัวเก่านะครับ นี่ขนาดหัวเก่านะครับเนี่ย ก็ยังยาวขนาดนี้เลยครับหัวเก่านี่ครับ สุดยอด นะครับ สู้กันต่อไป ด้วยความเหนื่อยครับ ไม่รู้ว่า หลุมที่สี่หลุมที่ห้าครับเหนื่อย ดูครับ ยาวอีกแล้วครับเกือบจะห้าสิบนะครับ ขุดยากเลยครับแบบนี้ มาดูหัวกันทีนี้มันจะยาวขนาดไหน นี่ครับ ความยาว ไม่สุดนะครับ แต่หัวเขายาว เขาใหญ่นะครับ โอ้ความใหญ่นี่สุดยอด กำเต็มไม้เต็มมือ ความใหญ่นะครับ หักก่อนนะครับสุดนะครับเพราะว่า ขุดไม่ได้แล้วครับเสียม สุดแล้วนะครับ ครับแค่นี้แล้วครับ ความยาวก็ใช้ได้ไปครับ ไปต่อ เท่าเดิมอีกแล้วครับความยาวนะครับ แต่ก็สวย สวยดีครับสวยสวยสวยอันนี้สุดครับสุดแบบสวยๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ สุดแบบหัวสวยหัวงามด้วย โอ้สุดยอดนะครับ นี่ครับ เหนื่อยได้ที่กันเลยทีเดียวนะครับ หลุมนี้ชั่วโมงหนึ่งยังจะได้ครับ วันนี้สู้ไม่ไหวครับ เหนื่อยอ่ะพอดีมีใบใหญ่ๆอยู่ข้างล่างจะให้ให้ดูใบกันครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับใบของเขานะครับ ครับ เขาอยู่ข้างล่างยอดใบเขาจะเป็นเหลี่ยมนี้ครับเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ครับ แต่ตรงโคนใบครับเราต้องมาดูที่ตาอย่างนี้ครับ เนี่ยมีตาอย่างเงี้ยคอยใช่นะครับหนามไม่ค่อยมีเท่าไหร่นั่นแหละใช่เลยนะครับกับมันเฮิร์บของเรา วันนี้ไม่ไหวแล้วครับพอแล้วครับหลุมที่ห้าหลุมสุดท้ายนะครับ ไปครับ เหนื่อย แต่หัวสวยๆอย่างนี้ก็โอ้ยหายเหนื่อยอยู่นิดหน่อย นะครับนะไปครับ พอไม่ไหวแล้วครับครับ กลับมาแล้วครับ เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ กับอาการของมันครับ ขุดได้แค่ไม่ ไม่เยอะครับได้แค่ห้าหลุมห้าเครือแต่ว่า เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยครับวันนี้ สงสัยเป็นไข้ด้วยซ้ำไป <laughs> ด้วยอาการของมันนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นดินมันเปียกมันชื้นพอเราสับลงไปแล้วอ่า อ่าถ้าไม่สับแน่นจริงๆแล้วเนี่ยดินมันจะไม่ขึ้นตาตามเสียมอ่าพอดินไม่ขึ้นมาตามเสียมเราก็ต้องสับให้แน่นพอสับให้แน่นยกขึ้นมาเราต้องมาเคาะออก มันก็เลยใช้แรงเยอะกว่าเดิมครับ ต้องมาเคาะต้องมาแคะออกจากเสียมในการขุดนะครับ แล้วหลุมแต่ละหลุมโอ้โห สองเมตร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 กว่าโอ้โห วันนี้นะครับ แต่ละหลุมอ่าหัวก็มีใหญ่บ้างเล็กน้อยอ่าใหญ่บ้างเล็กบ้างตามปกติครับตามธรรมดาของมันครับอ่า <sighs> ปีนี้สุดยอด มีแต่หัวที่ ครับ หัวก็พอดีพอดีนะครับแต่ว่า ความเหนื่อยนี่สิสุดยอดมากๆเลย <laughs> ครับวิธีของมันนะครับการขุดมันนี่นะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับกับวิธีหากินแบบบ้านๆของเรานะครับว่ามันจะมากจะน้อยจะได้อย่างไร ในแต่ละครั้งในการขุด ในการหานะครับ แต่มันเหนื่อยครับ วันนี้สงสัยจะต้องกินยาพารากันเลยแหละนะครับมาถึงก็ต้องรีบอาบน้ำ รีบไปหายามากินนะครับ <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยแล้วก็แบบหอบเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่ครับสภาพร่างกายที่มันต้องสู้กันต่อไปเนาะครับเนาะอ่ะ ฮะ นี่หัวใหญ่สวยได้ประมาณห้าหัวนะครับ ห้าหัว หัวละเมตรกว่าๆ ก็คงจะพอดีกับอ่า อ่ากินบ้างไปวัดบ้าง <laughs> จัดไปครับ กับวิธีของการหาอยู่หากินว่าทีมงานก็จะออกเฉพาะวันเสาร์ครับ ส่วนวันธรรมดาต้องไปหาหญ้าให้วัวให้ควายวิถีของใครของมันครับเราต้องต่อสู้ไปหากินแบบนี้ก็ต้องอาศัยวันที่ว่างหน่อยอะไรเงี้ยวันเสาร์ มีคนมาแทนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ต้องสู้กันครับ ถือว่า โอ้ยยังเหนื่อยเลยเนี่ย กับอาการที่มัน หอบแหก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  <laughs> ซึ่งซึ่งมันก็ต้องเหนื่อยต้องต่อสู้กันไปนะครับกับการที่จะหากิน มีคน คนที่อยากกินแล้วก็อยากได้ถูก นะครับมา ขอ เราก็เลยบอกว่า ลองไปขุดเองสักหัวดูก่อน ถ้า ถ้าขุดได้แล้วแบบไม่เหนื่อยนะเดี๋ยวเราจะให้ฟรีๆเลย <laughs> ให้ยืมแม้กระทั่งเสียม <laughs> ไม่เอาไม่ขุด <laughs> นะครับ อ่านี่แหละคือวิถีของการต่อสู้ว่าความเหนื่อยมันจะมีมากน้อยอย่างไรในการขุดแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันครับสภาพของดิน ปีที่แล้วจะเป็น ดินแข็งบ้างหรือว่าดินเป็น ขุดง่ายใช่ไหมแต่ปีนี้มันเป็นปีที่ฝนตกบ่อยแล้ว ดินมันจะ ชุ่มน้ำ การขุดมันต้องเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ เราสับดินเพื่อที่จะกดขึ้นมาเนี่ยมันต้องสับให้แน่นกว่าเดิมใช่ไหม เต็มเสียม สับให้แน่นเต็มเสียมแล้วยกขึ้นมายกขึ้นมาก็ต้องมานั่งแคะออกนะครับปกติแค่เอาเคาะป๊อกป๊อกสองครั้งมันก็หลุดออกแต่ตอนนี้เคาะเคาะเคาะแคะแคะเอาไม้ดันออกด้วยซ้ำไปนะครับนี่แหละครับการต่อสู้ของมัน ในแต่ละปีมันอาจจะมีการขุดที่แตกต่างกัน แต่ว่า ด้วยความอยากได้เราก็ต้องสู้กันต่อไป <laughs> เราต้องสู้กันให้ถึงสู้กันให้ได้กับ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนเราต้องต้องสู้กันต่อไปนะครับนะไปเอาแค่นี้ละอย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวไปอาบน้ำ หายากินหน่อย <laughs> บ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ